ID 2 สายฟรีปั้นชิองขึ้นร่าง Hyper Max มาแบกทีมเพื่อไต่ขึ้นลีกมาสเตอร์จะทำได้หรือไม่ สวัสดีครับ มาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ID เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น MVIP ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ตเพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง 70 บาทได้จากช่อง macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่ช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านโมรุช็อปร้านรับเติมเกม Line Rangers ปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้ที่ Page Facebook มารุช็อปโนหนึ่งมาครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยกับซีรีส์ PVP มาราธอนนะวันนี้เราอยู่กันใน ID ที่ 2 ครับผมในช่วงสัปดาห์กลางเดือน PVP หมุนเวียนธาตุไม้ของโคลาโบ yozakurafamily นั่นเองเนาะและ ID 2 ครับผมเราได้ทำคลิปบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วนะครับว่าเราทำการเปิดกาชาหาคู่เทพและได้ชิอองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะอย่างที่เห็นอยู่นี้วันนี้ครับผมเราใส่เกียร์รอเรียบร้อยแล้วมาปั้นให้เป็น Hyper Max กันเลยดีกว่าครับผมมาลุยครับผมกบดำเราน่าจะมีเพียงพอน่าจะมีเกินด้วยเพราะว่า ID นี้ก็รอบไหนไม่เก่งไม่เปิดแล้วผมดองอย่างเดียวมันก็เลยมีของค่อนข้างล้นเหลือนะครับหลายๆอย่างก็เลยไม่ได้ใช้เนาะมีเป็นหมื่นๆก็ยังมีเลยสำหรับพวกคัมภีร์เขี้ยว Ultra Max เป็นที่เรียบร้อยครับผมและหลังจากนั้นครับผมอัพเป็นร่าง Hyper ได้ทันทีเพราะเรามีของค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับไป Let's go Hyper Max ครับผมและเกียร์ที่เราใส่นะครับผมก็โชว์ให้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับว่าไปถอดเกียร์จากรูเดียผสมเมกุมินกลายเป็นเกียร์ให้ชิอองนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่มีเกียร์อัปเกรดท่าโนดี2ยังค่อนข้างเกลือสำหรับเกียร์นิดนึงนะก็เล่นเท่าที่มีไปก่อนแล้วกันและผมจะทำการแทนที่เมกุมินนั่นเองครับผมสำหรับเจ้าชิอองเนาะเอารูเดียเบียดเข้ามานิดนึงนะครับผมแล้วก็ไหนดูทีมอื่นสิมีเมกุมินเราออกนะผมเพราะว่าถอดเกียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีทีมไหนอีกเอ่ยทีม3ใส่เมกุมินไหมโอเคใส่กันบินเลยไม่ได้ใส่เมกุมินลงไปนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่เจ้าชิอองก็ได้หรือจะใส่ดีไหมเอ่ยใส่ก็ดีเหมือนกันนะเอาใครออกดี เอาโยมออกละกันนะครับผมทีมก็หน้าตาประมาณนี้ไปละกัน Let's go ครับผมสำหรับ PVP มาราธอนครับผมเพื่อไต่ขึ้นลีกระดับ มาสเตอร์ 3 นั่นเอง เห็นอย่างนี้แล้วเสียดายขนนกเหมือนกันเนี่ยอีก 4 นาทีกำลังจะรีเอาซื้อทีละ 5 บี้ละกันผมถึงแม้จะเป็นสายฟรีแต่ว่าในเมื่อเรามาตีแล้วก็ต้องตีให้จุใจหน่อยผมอย่างงก ruby ในการซื้อขนเพื่อไต่ขึ้นระดับมาสเตอร์นั่นเองเนาะเผื่อมันจะได้ ruby คืนมาบ้าง และทีมที่ 1ครับผมเราจะตีไหวไหมตึงเกินนะตึงเกินลีและถัดมาทีมนี้เป็นยังไงกันบ้างบอสมืดแม็กนะครับผมและตัวอื่นๆก็เกียร์ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่คิดว่าน่าจะเป็นทีมที่เหมาะสมที่ผมน่าจะพอตีไหวเอามาลองดูกันครับผมพลังชิออนตาที่ 1ครับผมว่าจะแบกทีมของเราไหวหรือเปล่าครับผมอุตส่าห์ถอดโดเรนอนลูเดียสออกเลยนะเพราะว่าเกียร์เราน้อยนะครับผมใช้เท่าที่มีจริงๆนะหวังว่า stun ของเจ้าจะช่วยให้เราคว้าชัยชนะในสัปดาห์นี้เพื่อขึ้นมาสเตอร์ได้มาลุ้นไปพร้อมกันทุกคนนะเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย25 นาทีนะผมณขณะนี้นะมาครับผม แค่แม่มดบินคงไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ละมั้งนะ auto ไปเลยละกันครับจังหวะนี้ปล่อยตัวหน่อยผมกดแร่เรียบร้อยครับผมชนะไปก่อนตาที่ 1ครับผมต้องคัดทีมตีค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเจออัพธาตุบอสมืดบาวร้องนี่คือผมผ่านอย่างเดียวเลยไม่อยากสู้รวมกระทั่งถึงการปล่อยตัวไวจากเกียร์โดนแน่นอนที่เป็นมีดจันทาหรือแส้ด้วยนะครับเราปล่อยตัวสู้ไม่ได้เพราะว่าเกียร์มันไม่ถึงไม่ตรงสายเลยใช้ option ที่ 4 ไม่ได้นั่นเองครับขออนุญาตข้ามไว้ก่อนเลยดีกว่านะโอ้โหแล้วทีมนี้ก็ บอกตรงๆว่าตึงนะเอาจริงตึงอยู่ครับแต่ว่ามันก็พออาจจะถูไถสู้ได้มั้งไม่รู้เอาลองดูครับผมนะเพราะว่าเวลาให้เลือกทีมเยอะมันก็ไม่ค่อยมีฉะนั้นแล้วตีได้ก็ต้องตีไปตาถัดมาครับผมไป let's go นะแบกผมหน่อยนะครับท่านชีอองหวังว่าจะช่วยเราได้โอ้โหบาวร็อกลงทีเดียวหายหมดแผงเลยนะโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้สวยงามจัด ยังไงดีครับยังไงดีชีอองได้ออก skill อะไรบ้างไหมเนี่ยผมไม่ได้มองเลยนะมีกระดงกระดิ่งติดหัวฝั่งตรงข้ามบ้างหรือเปล่าเห็นแต่บอสมืดบาวร็อกเนี่ยยังเวอร์เหมือนเดิมนี่ขนาดไม่มีอัพธาตุนะเนี่ยโอ้โหตีปกตินี่คือเปรี้ยงปังเปรี้ยงปร้างเอ้ยมีกระดิ่งติดหัวอยู่โอเคอย่างน้อย stun ของมันเราก็พอที่จะหวังพึ่งมันได้นะครับโอเคแบบนี้สวยครับผมขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าทีมนี้จะยอมแพ้เราเมื่อไหร่นะ ยอมยังเพื่อนจบยังจบยังถึงหน้าบ้านแล้วนะยังไม่ยอมอีกเลยผมไม่ค่อยอยากกดทางด้านของ item นะครับเพราะว่ามันชนะแบบไม่มี item แล้วก็คือเท่ากับว่าเราจะได้โบนัสเพิ่มเติมคะแนนนะครับผมก็เลยงกนิดนึงนะบวกไปอีก42แต้ม 2,800 คะแนนครับผมต้องไต่ไปถึง 3,200 อีก400แต้มภายในระยะเวลาอีก เท่าไหร่วะเนี่ย22 นาทีจะไปทันได้อย่างไรวะเนี่ยนะครับเอามาลองดูแล้วกันตาถัดมาโอ้โหบอลมืดอัพธาตุพยตีก็ตีไก่ปูแหละนะทีมนี้เซจะเป็นอย่างไร ในกูมีโดนแน่นอนโอ้โหรุยมีโดนแน่นอนคู่กับอัพธาตุด้วยนะครับน่าจะเป็นตัวแบกนะครับผมแล้วก็มีเจ้าเรมที่แอบตึงอยู่เหมือนกัน ไหวไหมวะเอาลองดูครับไม่ลองก็ไม่รู้แพ้ไม่เป็นไรเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะสำหรับตานี้นะครับไป let's go เน้นความหนุกไว้ก่อนในการตีนะครับเผื่อจะเจอคอนเทนต์ระหว่างตีนะครับยังไงดี เอ๊ะทำไมตานี้ดูเอื่อยๆทีมเราดูปล่อยแล้วเอื่อยๆโดน stun เหรอหรือโดนอะไรเอ่ยทำไมมันดูนิ่งๆไม่ค่อยทำอะไรกันเลย ยังไงสิยังไงชิอองช่วยหน่อยช่วยหน่อยอุตส่าห์ปั้นมาแบกทีมช่วยผมหน่อย เอ้ยกระดิ่งมีอยู่บ้างมีอยู่บ้างครับผมนะใช้ได้ใช้ได้ สวยนั่นแหละ stun เล็มไว้นั่นแหละดีและดีมาก ทำดีทำดี นะเวลาเล็มมันได้ออก skill แล้วค่อนข้างปั่นป่วนนะครับและเล็มนี่คืออะไรเนี่ยตัวเก่ากึกยังเหลือรอดอยู่ตัวเดียวทั้งทีมนี่คือตายหมดและเหลือมันอยู่ตัวเดียวมันจะถึกไปไหนวะเนี่ยนะโอ้โห ชิอองนี่ไม่ได้เฉิดฉายแบบนี้เลยนะระดับเวอร์นะครับผมแค่ระดับโหดมากเฉยๆนะเสียดายอยู่เหมือนกันถ้ามี combo ด้วยนี่น่าจะ work มากๆเลยเนาะน่าจะการันตี meta ยาวแต่พอไม่มี combo แล้วก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะ meta ยาวแค่ไหนแต่อย่างน้อยเดือนนี้น่าจะได้เห็นนะเพราะว่ามี buff ประจำเดือนปล่อยตัวไวนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีไว้ก็อุ่นใจกว่าถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะเสียใจภายหลังได้ถ้าหากเราไม่ได้เปิดเก็บไว้อย่างน้อยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับใครรอตู้คู่เทพอยู่นะผมอมไว้นานแล้วโอ้โหตู้คู่เทพไม่มาสักทีมาตู้เดิมๆ3ครั้งและตู้ที่4นี่ไม่ควรแล้วนะครับที่มันจะซ้ำเดิมแบบนี้มันควรจะเป็นตู้คู่เทพแล้วฉะนั้นแล้ววันพุธหน้ารอชมครับผมว่าจะต้องเป็นตู้คู่เทพจริงหรือไม่นั่นเองเนาะณขณะนี้ก็ตีเอารูบี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครไม่รีบเนาะเพราะว่าตู้มันกำลังลาจากในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วก็อาจจะเกลือก็ได้นะขณะนี้ตลาดไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้รอตู้ถัดไปอาจจะ safe ที่สุดนั่นเองครับผมและทีมนี้ไม่รู้เราจะไหวเปล่ามัวแต่คุยเมื่อกี้กดดูเกียร์แล้วแต่ว่าไม่ค่อยเข้าสมองเลยตีไปก่อนแล้วกันนะครับเอามาลองดูไม่ไหวก็แพ้ไปเท่านั้นเองนะ auto ไปเลยแล้วกันเอามาตะไปก่อนเอามาตะไปก่อนสวยครับลูกสวยโอ้ stun ได้ดีครับผมสำหรับชิอองทำได้ดีมากเฮ้ยอะไรเนี่ยบอสมืดติดกระดิ่งแต่มันไม่ stun คืออีหยังวะ คืออีหยังคืออีหยัง โอเคสวยครับสวยทำได้ดีทำได้ดีไปต่อไปต่อยันบ้านเลยลูกยันบ้านยัดบ้านไปแช่เลยครับผมเอา safe เอาชัวร์การันตีชัยชนะในรอบนี้ ยังไงสิโอเคเรียบร้อยครับผมสวยงามจัดชนะอีกหนึ่งตาครับโอเคมีแววอยู่ไหมเหมือนมีแววอยู่นะ 2,900 แต้มแล้วนะครับผมและรีมาเจอตานี้จะแย่กว่าเดิมวะเนี่ยไหนดูหน่อยซิเกียร์นะครับผม ไม่ค่อยมีโดนแน่นอนเท่าไหร่คิดว่าไหวไหมทุกคนน่าจะไหวนะมีตัวบินด้วยเอามาลองดูครับคงไม่โดนตัวบินหลอยป้อมแตกก่อนนะเราเชื่อใจเจ้านะครับหมักรุก นะเจ้ายังไม่เคยทำให้เราเสียใจหรือเปล่านะอาจจะทำไปแล้วแต่เราจำไม่ได้นะครับผมก็คือแบบ ตีไม่ทันนะมันตีป้อมเราแตกก่อนเนาะเอาแล้วยังไงดีตอนนี้ โอเคผลักได้อยู่ผมตัวบินเขาน่าจะไม่ใช่เกียร์ตึงจ๋ามากหรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจนะครับเอามาลองดู โอเคอูกระดิ่งชื่ออองหวังพึ่งได้ดีจัดรวมกับตัวของคุณกินโทคิ stun ยับยับ โอ้ stun แบบโคตรเวอร์โอ้โหนิ่งทุกตัวอย่างกับโคนี่สล็อตมาเองนะผมสองตัวรวมกันฟิวชั่นโอ้โหแบบนี้โคนี่สล็อตไม่ต้องหวังพึ่งแล้วก็ได้มั้งเนี่ยเรียบร้อยชนะเลยนะโอ้โห stun นี่เป็นอะไรที่มี impact กับเกมมากๆนะครับผมควรจะต้องหาไว้นะดังนั้นแล้วเนี่ยผมถึงไม่บอกไงว่ามันอาจจะเสียใจภายหลังก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้ชีอองและรีมาเจอทีมนี้เกียร์เอาเรื่องนะบอลมือเขาตึงนะผมแล้วก็ตัวบินนี่ไอ้นี่ด้วยนะครับบินค่อนข้างเร็วคุณกินก็ใส่เกียร์ถึกอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าการบินเราไม่ค่อยหนาอยู่แล้วนะผมไม่รู้ว่าจะตีเอาลงหรือเปล่านะ เอาไปเลซึโกลองดูครับผมเขามีตัวบาเรียสมบูรณ์แบบด้วยอมตะไปก่อนอุ้ยเผลอกดเร็วไปหน่อยว่ะต้องเก็บไว้กันตัวบินนะครับผมรีเลือดป้อมเนาะไออมตะเนี่ยไม่น่ารีบใช้เลยเมื่อกี้คู่นี้ลืมคิดไปนะมือไวไปหน่อยนะครับโอเคสวยอยู่ครับเริ่มดันยัดหน้าบ้านเรียบร้อยจังหวะนี้แล้วก็กดแช่แข็งไปเลยจะได้ตีตัวบินแตกไวๆนะโอเคหมากรุกช่วยพี่หน่อยนะครึ่งหลอดโอเคครับผมเรียบร้อยตีป้อมแตกก่อนสบายจุยโอ้เกือบปะนึกว่าจะแพ้อยู่นะเมื่อกี้ตีป้อมแรงอยู่เหมือนกันถัดมาครับผมมาเจอทีมนี้เป็นยังไง เกียร์อิ่มๆอยู่นะถึงจะไม่มีโดนแน่นอนตัวตึงแต่ก็ตัวอื่นก็แบกอยู่เหมือนกันนะครับรูดงรูเดียสอะไรไหวไหมวะเนี่ยโอ้โหเกียร์โคตรเต็มเลยทุกคนเอามาลองดูกันไม่ลองก็ไม่รู้เว้ยไปแพ้ก็แพ้ครับผมเราไม่สนใจเราตีเอามันเวลามันไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับเลสโกคุณกินแปะผมหน่อยได้ไหมรวมกระทั่งถึงชีอองผสมลงกลายเป็นตัวของโคนี่สล็อตเบรกทีมฝั่งตรงข้ามให้ผมหน่อยจะได้ไหม auto ได้ปะโอเคปล่อยตัว Ranger แล้วครับผมนะต้องบีบฝั่งตรงข้ามวิ่งมาหาเราเยอะๆนะผมเพื่อให้ตัวเกมเวลากด auto เนี่ยมันจะไม่ไปกดคริสตัลนะครับ แต่ว่าก็ ไม่กดคริสตัลก็ไม่ไหวเหมือนกันนะทีมผมนี่คือเกียร์ค่อนข้างอ่อนกว่าฝั่งตรงข้ามเยอะนะครับโดยแน่นอนนี่ยังน้อยเลยอัพธาตุก็ไม่มีฝั่งตรงข้ามนี่เกียร์อย่างตึงนะครับโดยเฉพาะเจ้ารูเดียสเนี่ยเดอะแบกเลยโอเคพายุมาผมจังหวะนี้แล้วยังไงดี stun หน้าบ้านไม่เป็นไรเราพายุสวนครับผมแล้ววิ่งไปเลยยัดบ้านเขาให้แตก ยังไงดีครับจังหวะนี้จบได้ไหมกระดิ่งติดเต็มหัวฝั่งตรงข้ามและหายเกลี้ยงทั้งทีมครับผมเหลือแค่บาเรียสมบูรณ์แบบจากยมเท่านั้นครับผมและเรียบร้อยครับป้อมแตกไปเลยสวยงามโอเค โอ้ยทีมนี้ค่อนข้างตึงนะเนี่ยหวุดหวิดหวุดหวิด 3,000 แต้มแล้วผมจังหวะนี้ถัดมาตัวบินดูอีกแล้วและเกียร์โอ้โหค่อนข้างที่จะเต็มนะครับรถแร่เยอะด้วยน่าจะเน้นปล่อยตัวบินไปหลักแล้วเอาเจ้านี่มาวิ่งไวนะเพราะว่ามันวิ่งเร็วนะครับแล้วก็มีเงือกสุดท้ายมายืนค้ำหน้าเอาไว้เนาะแทนตัวบาเรียสมบูรณ์แบบนะครับแล้วยังมีบอลไม่ปล่อยเกียร์เร็วอีกเอาลองอย่างนั้นก็ต้องลองครับผมมันไม่มีทีมให้เราตีแล้วนะครับในลีกระดับนี้เกียร์เรามันสู้ชาวบ้านช่องก็ไม่ได้คัดทีมตีค่อนข้างหนักนะครับผมฉะนั้นเจออะไรที่คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหวก็ตีไปแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่าไปซีเรียสมันมากเลยนะก็ถ้าชนะก็เรียกได้ว่าได้ ruby เพิ่มแล้วกันแพ้ก็ถือว่าอยู่ลีกเพชรไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับขึ้น Master วันหลังก็ยังไม่สายเพราะว่าผมนี่เคยขึ้น Master มาแล้วนะครับ ID นี้เนาะเมื่อก่อนตอนใหม่ๆที่แบบเพิ่งสร้าง ID มาไม่นานโอ้โหแต่ว่าตัวบินดุนี่มันบินดุสมชื่อจริงๆว่ะโอ้โหป้อมแตก กดพายุเมื่อกี้นี่เลือดป้อมเหลือ30 เปอร์มันเคลี้ยง 2-3 ทีนี่ตายเลยนะครับป้อมระเบิดเลยทีเดียวโอ้โหและตาถัดมาเลยละกันนะผมเพื่อเป็นการไม่รอช้าบอสมืดมีมีดจันทากับบาวร็อกพวกบอสมืดบาวร็อกผมก็จะปล่อยช้าเขาทำให้โอกาสแพ้ค่อนข้างที่จะสูงมากเวลาเจอนะครับไม่ค่อยมีโอกาสชนะเลยนะเอาไปกด auto ไปเลย เป็นไงเป็นการมาวะ สักตั้งนี่ ไหวไหมลูก คุณกินเราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีตัวของคางูระอัปเกรดธาตุน้ำไว้กำจัดคุณกินโดยเฉพาะเลยแช่แข็งคืนไปลูก โอ้โหไหวไหมเนี่ย สตันยักษ์เลยนะครับผมนะโอ้โห นิ่งนิ่งยาวด้วยโดนอะไรวะคุณกินโอ้โหเอาแล้วไง ไหวไหมฝั่งเราก็สตันเขาเหมือนกันนะผมด้วยกระดิ่งบวกคุณกินรวมๆกันและเรียบร้อยครับผมป้อมแตกเอ้ยยังชนะได้อยู่โอเคยังไม่เสียกำลังใจนะครับเหลือเวลาประมาณ5นาทีใช่ไหมโอเค4นาทีกากานะ4นาทีกากาและตาถัดมาไม่มีโดนโอ้โหคุณกินแบก เวอร์เวอร์เอาลองดูครับผมไม่คงไม่คัดมาตีมาทุกทีมเนี่ยเหลือตั้ง200แต้มมันจะไปตีทันได้อย่างไรจริงไหมทุกคนฉะนั้นตีไหนได้ผมก็ตีเลยแล้วกันไม่ต้องคิดเยอะแค่เอาชิออนมาแบกทีมให้เห็นก็พึงพอใจแล้วนะครับว่ามันทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีสำหรับการ stun เนาะคิดถูกอยู่เหมือนกันมั้งที่ถอดออกจากรูเดียนะสำหรับโดนเนาะเพราะว่าโดนไม่พอเดี๋ยวไว้มีโดนเพิ่มเติมแล้วค่อยกลับไปใส่รูเดียก็ยังไม่สายเนาะ โอเคโอ้โหเฮ้ย 1,000 หน่วยมันติด โอ้โหคุณกินมันแบกจริงว่ะสมกับที่น่าจะร่างโคนนะครับผมคู่กับตัวของ เกียร์เต็มนะครับโดนแน่นอนอะไรเรียบร้อยครับผมคุณกินตัวเดียว1,000 หน่วยรัวๆเราแตกเลยครับผมนะไม่ได้แพ้ตัวอื่นเลยแพ้คุณกินตัวเดียว เราไม่ได้เกียร์เต็มแบบเขาอะคุณกินเขานี่แร่นิดเดียวเองนะออกเลยแล้วกันเหลือ3นาทีอ้าวไปต่อครับผมตีได้ก็ตีไปนะเท่าที่ได้น่าจะตาสุดท้ายแล้วนะเวลาน่าจะไม่เพียงพอแล้วนะครับขอรีกันหน่อยเอามาเจอทีมนี้เป็นวิทยาทานทุกคนดูเลยละกันนะว่าทีมผมเนี่ยมันสู้ไม่ได้จริงดูทีมเขานะโอ้แบบบ้านๆเลยเกียร์ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าตัวเขาไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เนาะแต่ประเด็นหลักเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวรอบข้างเท่าไหร่นะครับแต่มันอยู่ที่บอสมืดเขามีมีดแค่มีมีดเนี่ยผมก็แพ้ไปเกินครึ่งแล้วเขาใส่เซตเต็มด้วยนะแค่ไม่มีอัพธาตุเฉยๆนะครับเอามาลองดูอย่าโชว์ให้ดูเลยว่าผมน่าจะแพ้เอ้ยลืมไปขอดูนิดนึงว่าเขามีตัวบินหรือเปล่าตัวบินไม่มีนะครับโอเคเราจะได้ทีมหนึ่งนี้ตีเลยนะครับเดี๋ยวรอดูนะความพ่ายแพ้ของผมรู้เลยว่าแพ้แน่ๆแต่ว่าอยากโชว์ให้ทุกคนดูว่าเนี่ยแค่มีดจันทราเนี่ยมัน strong ขนาดไหน คือบอสมืดควรจะต้องใส่เกียร์ตรงสายหน่อยนะครับมันถึงจะค่อนข้างแบกทีมมากๆเลยเนาะแค่9ดาว max มันยังไม่พอนะต้องปล่อยตัว2วิด้วยนะครับมันจะเวอร์มากสำหรับการแบกขึ้น master สบายๆนะแต่ก็ต้องมีแท็กติกการเล่นนิดนึงด้วยนะครับรอบข้างต้องดีบ้างนิดนึงเนาะให้บอสตัวเดียวก็คงจะไม่ไหวนะถ้าให้บอสตัวเดียวนี่คงต้องมีอัพธาตุอะไรด้วยนะครับเอ้ยมาแปลกไว้รอบนี้เหมือนจะมีโอกาสชนะยังไงก็ไม่รู้นะจริงๆมันควรจะแพ้นะครับ ชิอองทำดีเว้ย stun รัวๆเลยว่ะไม่ได้เล่นเลยนะครับผมฝั่งตรงข้าม เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหนึกว่าจะเป็นวิทยาทานทุกคนเห็นว่าไอ้มี่จันทรานี่มันดุจริงนะกลับชนะเฉยเลยนะครับทุกทีที่คือแพ้ตลอดนะเวลาเจอมี่จันทราเนี่ยถึงรอบข้างเขาจะไม่ดีก็ตามแต่รอบนี้ชนะเว้ยโอเคถือว่าส่งท้ายได้ดีครับผม 3,050 แต้มไม่เป็นไรขึ้น master ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอ้คะแนนค่อนข้างเฟ้อเลยนะสำหรับเพชร1ขึ้นระดับ master เนี่ย นี่ห่างเท่าไหร่เนี่ย130 แต้มเลยนะอีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย3 4 5 ตาเลยนะสำหรับการใช้งานเจ้าชิอองนั้นก็ต้องบอกตามตรงว่าโอ้โหค่อนข้างมี Impact กับเกมมากขนาดเกมที่ผมใส่นี่บ้านๆนะแค่ใส่โดนแน่นอนให้มันนะผมแถมไม่ตรงสายอีกด้วยก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้ว stun คู่คุณกินนี่ระดับเวอร์เลยนะครับผมดังนั้นแล้วมันควรจะเป็น Ranger ที่ must have นะผมแต่ผมไม่เคยบอกนะครับว่ามันจะการันตี meta ติดยาวๆแน่นอนนั่นเองเนาะผมบอกแค่ว่าน่าจะติด meta อยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้นานขนาดไหนเนาะดังนั้นแล้วเดือนนี้เห็นชัวร์ๆเพราะว่ามี buff ประจำเดือนช่วยแต่เดือนถัดไปถ้าใครอยู่ลีกไม่สูงมากก็ใช้ต่อไปได้ยาวๆครับเพราะมันเก่งมากอยู่พอสมควรแต่ใครอยู่ลีกสูงเนี่ยอาจจะต้องมีธงมีถอดกันบ้างก็อย่าตื่นตกใจกันไปเราไม่ได้อยู่ลีกเหมือนข้างบนเขานะครับเล่นเท่าที่เล่นได้เน้นตัวเก่งๆจับมาลงทีมมันแบกทีมคุณได้ก็ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นแล้วนะครับใช้ได้ใช้ไปเลยนะผมไม่ต้องอิงตำนานกันมากมายนักนั่นเองและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย